ผาเมือง ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้ มอบถุงยังชีพและยาเวชภัณฑ์ในพื้นที่อำเภอเวียงแหง เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบังคับการผาดง หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพ ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ และแจกจ่ายยาเวชภัณฑ์ เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้ จำนวน สิบห้า ครัวเรือน ในพื้นที่ตำบลแสนไห อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน